ประกาศฉบับที่ 24 ข่าวดีชาวไทย แต่ยังคงเฝ้าระวัง 1-2 วันนี้ ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เลือกทั้งหมด เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับ ในจังหวัดของท่านสภาพอากาศเป็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ในคลิปนี้ได้นะครับ สวัสดีครับ ประกาศจากกรมอุตุพายุโนรูช่วงคืนที่ผ่านมากลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเรียบร้อยแล้วนะครับ ศูนย์กลางอยู่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ แต่ยังมีมรสุมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้พัดมาปกคลุมอยู่นะครับ ยังคงส่งผลให้ฝนตกหนักในบางแห่งฝนตกนาน ปริมาณแม่น้ำสูงขึ้น ส่วนพื้นที่ที่น้ำท่วมนะครับ ยังคงต้องเฝ้าระวัง 1-2 วันนี้ ฝนยังตกทั่วไทย พร้อมกับเฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากกับดินถล่มด้วยนะครับ พยากรณ์อากาศ 1-2 วันนี้ ภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80% ของพื้นที่ อาจมีฝนตกหนักในบางแห่งในจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70% ของพื้นที่ ฝนตกหนักในบางแห่งในจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ ภาคกลางยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70% ของพื้นที่ อาจมีฝนตกหนักในบางแห่งในจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี และราชบุรี ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70% ของพื้นที่อยู่นะครับ ส่วนภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70% ของพื้นที่ อาจจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ในจังหวัดระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ ยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80% ของพื้นที่ อาจมีฝนตกหนักในบางแห่งในจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ส่วนคลื่นทะเลนะครับ ช่วงนี้มรสุมทางด้านตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ยังคงมีกำลังแรง อาจทำให้คลื่นสูง 2-3 เมตรนะครับ และในพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่า 3 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ ยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70% ของพื้นที่ในจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และสงขลา คลื่นทะเลฝั่งอ่าวไทยนะครับ ยังคงมีคลื่นสูง 2-3 เมตร และในพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่า 3 เมตรนะครับ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ โปรดระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนตกที่สะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มในระยะนี้ด้วยนะครับ ส่วนชาวเรือนะครับ ก็เดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนนะครับ ควรงดออกจากฝั่ง ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 1 ตุลานะครับ เพราะว่าคลื่นลมยังมีกำลังแรง ขอบคุณที่รับชมรับฟัง สวัสดีครับ